เกมแต่งตัวบาร์บี้กับเคนไปเที่ยวทะเล พร้อมแล้วไปเล่นกันเลย ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นะครับ เสร็จแล้ว เราไปแต่งตัวให้บาร์บี้กันเลย ก่อนอื่นก็เลือกชุดให้เธอเลย มีชุดเดรส หลายแบบให้เลือกเลยนะครับ จากนั้นเปลี่ยนทรงผม ผมเปียก็สวยดีนะครับ ต่อมา ใส่แว่นตา ใส่กระเป๋า ใส่สร้อยให้เธอ เรามาเล่นเกมกับเคนก่อนนะครับ เล็งเคนแล้วเราก็ปาบอลให้โดนเคนนะครับ โอเค จากนั้นเรามาตัดเสื้อทีเชิ้ตเป็นรูปหัวใจ เสื้อคอกลมนะครับ เสื้อทีเชิ้ตต้องเปลี่ยนมุมกรรไกรนิดนึงนะครับ ใช้เวลานิดนึงเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ได้แล้วเราต้องมาเลือกสีที่ต้องการนะครับ และนำไปใส่ในขวดโลชั่น สีเขียวก่อนเลยไหมดีไหม จากนั้น นำโลชั่นไปทาแขนให้บาร์บี้ แต่เป็นสีเขียว <gasps> บาร์บี้คงตกใจนะครับ โลชั่นเป็นสีเขียว เปิดประตูเครื่องซักผ้า นำเสื้อบาร์บี้ไปซัก โอ้ตลกเลยครับ กลายเป็นเคนใส่เสื้อรูปหัวใจ แต่ว่าเสื้อมันขาดเป็นรูปหัวใจครับ เห็นผิวเลย ส่วนบาร์บี้ก็ทาโลชั่นสีเขียวเลอะเต็มแขนไปหมด <laughs> เป็นเกมที่ตลกดีนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ Game Galaxy ขอขอบคุณครับ See you again Game Galaxy